ชื่อมารยาทไทยนิวัฒน์วิไลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะความรู้สึก ครั้งแรกที่รู้ว่าจะกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ ค่อนข้างตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่กำกับเต็มตัวจริงๆนะฮะ ก็คือค่อนข้างกังวลเพราะว่าจะมีนักแสดงอย่างพี่หม่ำแล้วก็ก็กังวลเล็กน้อยว่าเราจะจะทำให้พี่เขา เอ่อเสียเวลาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าฮะภาพยนตร์เรื่องฮะเก๋าก็จะเป็น หนังแนว romantic comedy นะคะเป็นแนวครอบครัว สนุกสนานเน้นถึงความรักความผูกพันแล้วก็ความสัมพันธ์ ภายในครอบครัวแล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนการทำงานร่วมกับพี่หม่ำเป็นครั้งแรกรู้สึกศรัทธาว่าพี่หม่ำเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบสูงมาก แรกๆก็รู้สึกกังวลแต่พอได้มาเจอกับพี่หม่ำจริงๆพี่เขาทำให้เรา คือหายกังวลหายเครียดไปเลย สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมภาพยนตร์เรื่องฮะเก๋านะคะคุณจะได้ความสนุกได้เสียงหัวเราะได้รอยยิ้ม กลับออกไปเราต้องการให้คนดูเดินออกจากโรงแล้วมีรอยยิ้ม แล้วก็กลับไป รักครอบครัวมากขึ้น เพราะว่าความรักความผูกพัน ภายในครอบครัวเป็นพื้นฐานที่จะทำให้สังคมแข็งแกร่งขึ้นความรักระหว่างเพื่อนก็เป็นสิ่งที่มีค่า มีนักแสดงรับเชิญคือเป็นสุนัขชื่อริชาร์ดนะคะคือเขาเป็นสุนัขที่ถูกฝึกมาแล้ว ให้ให้ให้แสดงได้ตามที่เราต้องการแต่ก็ต้องรออารมณ์เขาเหมือนกันความยากตรงนี้ก็คือการรออารมณ์ ของสุนัขเมื่อเมื่อเขาพร้อมเขาก็เล่นได้เต็มที่แล้วก็ออกมาน่ารักมากค่ะ